ใส่กุ้งเลยจ้า นะคะทุกคน จะไม่ให้เห็นน้ำเดือดจ้า ยำกุ้งค่ะ น้ำก็เดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เห็ดค่ะ เห็ดที่เราเตรียมไว้ลวกแล้วนะคะ ใส่เห็ด กุ้งค่ะ กุ้ง กุ้งสวยๆค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอาให้นะ ใส่กุ้งเลยจ้า ยำกุ้งค่ะ เราจะใส่โครงหมูไปนิดนึง เพราะว่าเพื่ออะไรคะ ให้นัวๆ เป็นน้ำซุปนะคะ โรยหน้าเลยค่ะ ผักโรยหน้าเลยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปให้นะคะทุกคน ก่อนเลยก็ได้เนาะ ใส่เห็ดเลยค่ะ ถ้าไม่ต้องให้เดือดแรงเนาะ อันนี้เราก็เตรียมแล้วค่ะ ผักโรยหน้า น้ำก็เดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ โรยหน้าเลยค่ะ ผักโรยหน้าเลยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปให้นะคะทุกคน กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ นมจะนม อันนี้เห็ดค่ะ เห็ดที่เราเตรียมไว้ลวกแล้วนะคะ ใส่เห็ด นมจะนม ยำกุ้งค่ะ น้ำก็เดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ ก่อนเลยก็ได้เนาะ ใส่เห็ดเลยค่ะ ถ้าไม่ต้องให้เดือดแรงเนาะ อันนี้เราก็เตรียมแล้วค่ะ ผักโรยหน้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ต้มเดือดก็ใส่เลยค่ะ เราก็ปรุงไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็ปรุงแล้วนะคะ กุ้งค่ะกุ้งกุ้งสวยๆค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน โรยหน้าเลยค่ะ ผักโรยหน้าเลยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปให้นะคะทุกคน ใส่กุ้งเลยจ้า นะคะทุกคน ไม่เห็นน้ำเดือดจ้า ยำกุ้งค่ะ กุ้งค่ะกุ้งกุ้งสวยๆค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอาให้นะ นมจะนม ยำกุ้งค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เอาเป็นว่าเสร็จนะคะเพื่อนๆน้ำเดือดก็ใส่เลยค่ะ เราก็ปรุงไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็ปรุงแล้วนะคะ โรยหน้าเลยค่ะ ผักโรยหน้าเลยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปให้นะคะทุกคน นะคะทุกคน ไม่เห็นน้ำเดือดจ้า เพื่อนๆวันนี้ก็เจอกับแม่จูดี้อีกค่ะ วันนี้แม่จูดี้ได้ต้มยำกุ้งนะคะเพื่อนๆ ต้มยำกุ้งค่ะ แล้วก็ใส่นมเลยค่ะ มาเป็นว่าเสร็จนะคะเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ โรยหน้าเลยค่ะผักโรยหน้าเลยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปให้นะคะทุกคน ยำกุ้งค่ะ ก็ใส่นมเลยค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งเลยนะคะเพื่อนๆ มาเป็นว่าเสร็จนะคะเพื่อนๆ อันนี้เห็ดค่ะ เห็ดที่เราเตรียมไว้ลวกแล้วนะคะ ใส่เห็ด ใส่กุ้งเลยจ้า กุ้งค่ะกุ้งสวยๆค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอาให้นะ กุ้งค่ะกุ้งสวยๆค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอาให้นะ มาเป็นว่าเสร็จนะคะเพื่อนๆโรยหน้าเลยค่ะผักโรยหน้าเลยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปให้นะคะทุกคน เพื่อนๆวันนี้ก็เจอกับแม่จูดี้อีกค่ะ วันนี้แม่จูดี้ได้ต้มยำกุ้งนะคะเพื่อนๆ ต้มยำกุ้งค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เจอกับแม่จูดี้อีกค่ะ วันนี้แม่จูดี้ได้ต้มยำกุ้งนะคะเพื่อนๆ ต้มยำกุ้งค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กุ้งค่ะกุ้งสวยๆค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอาให้นะ ก่อนเลยก็ได้เนาะ ใส่เห็ดเลยค่ะ ถ้าไม่ต้องให้เดือดแรงเนาะ อันนี้เราก็เตรียมแล้วค่ะผักโรยก่อนเลยก็ได้เนาะ ใส่เห็ดเลยค่ะ ถ้าไม่ต้องให้เดือดแรงเนาะ